น้ำพุ ห้ามพุไฟนะคะ คึดฮอดลิงน้อยสองคนนั่น มันไปถึงเมืองไทยจักมันจะไปอยู่จั่งใดกัน แต่ว่าแม่น้อยยังบ่รู้ว่าสองคนจะนัดเจอกันตอนไหนนะคะ เพราะว่าไปถึงแล้วต่างคนต่างไปถึงครอบครัวตัวเองก่อนนะคะ สำหรับแม่น้อยตอนนี้บีบีคงฮอดบ้านแล้ว แม่น้อยก็จะกลับบ้าน มื้อนี้มาเรียนนะคะ บีบีถึงบ้านแล้วก็แม่น้อยสิกลับไปบ้านไปเมี้ยนที่นอนของลูกนะคะ เพราะว่าแม่น้อยจะบ่เมี้ยนก่อน ถ้าหากลูกยังบ่ถึงบ้านนะคะ ไฟงามๆ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันต่ออยู่ที่บ้านนะคะ จ้ะ บีบีไปแม่น้อยบ่ได้เก็บที่นอน เพราะว่าแม่น้อยถือนะคะ แม่น้อยถือเคล็ดถ้าลูก หรือคนในครอบครัวแม่น้อยเดินทางไกลจั่งซี้นะ แม่น้อยจะบ่เก็บของนะคะ จนกว่าเจ้าของที่เดินทางไป คนที่ว่าบุคคลที่เดินทางไปเนี่ย ไปไกลอะ ถึงสที่หมายโดยเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้บีบีก็ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ถึงบ้าน น้องขวัญก็ถึงครอบครัวของตัวเอง บีบีก็ถึงครอบครัวตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ทุกคนกำลังพักผ่อน ก็เข้าโหมดที่แม่น้อยจะต้องรื้อที่นอนทุกอย่าง แล้วก็ปัดเช็ด ทำความสะอาด ย้ายคงย้ายคอมกลับคืนมาสู่ในสภาวะของแม่น้อยคืนปกตินะคะ ทุกอย่างก็คืนสู่สภาพปกติแล้วนะคะ หลังจากบีบีเรียบร้อยอยู่บ้านแล้ว ตอนนี้ก็ทุกอย่างแม่ก็ขึ้นห้องมาเหมือนเดิมค่ะ ก็คืนห้องให้พ่อใหญ่แล้ว ตัวเองก็กลับมาอยู่ห้องนอนของตัวเองแล้วเนาะค่ะ นี่แหละค่ะวิถีชีวิตของคนเฮา บ่ว่าเฮาสิเจอทุกข์หรือสุขอยู่กับเราไม่นาน ทุกข์ก็อยู่กับเราไม่นาน ชีวิตทุกคนต้องเดินต่อไปเนาะ ต่อไปก็สิได้ดูแลเรื่องลูกผ่านทางออนไลน์ ทาง เอิ้นหยังล่ะ โซเชียลเนาะ ก็ติดต่อบีบีทางไลน์ แล้วก็ทางเฟซบุ๊กเหมือนเดิม ปังปอนก็เช่นกันเนาะค่ะ แม่น้อยก็ติดต่อกับปังปอนด้วยไลน์ เพราะว่าปังปอนเขียนหนังสือบ่ได้ ปังปอนสิใช้วิธีโทรหาแม่ หรือว่าส่งข้อความคุยกับแม่นะคะ ส่วนบีบีก็ติดต่อกับแม่ทุกมื้อ ปังปอนก็ติดต่อแม่ทุกมื้อ นี่แหละค่ะวิถีชีวิตคนเรา มันก็แค่นี้เองเนาะ ทำอะไรรีบทำนะคะ ความสุขที่ตักตวงได้รีบตักตวง แต่ว่าเมื่อหมดการท่องเที่ยวหรือหยังเกิดขึ้น ชีวิตเฮายังบ่ได้หยุดยั้งนะคะ ชีวิตยังเดินต่อไป ดังนั้น จงใช้ในแต่ละวันให้มีค่าที่สุดนะคะ ใช้ชีวิตไปค่ะ ทุกคนมีหน้าที่ หนึ่งหน้าที่ หนึ่งหน้าที่ของแม่น้อยก็คือหน้าที่ของแม่ หน้าที่ของเมีย หน้าที่ของตัวเองที่จะดูแลรักษาต่อไป ส่วนลูกก็มีหน้าที่ของลูก หน้าที่ในการเรียน หน้าที่ในการหางานเฮ็ด แล้วก็หน้าที่ในครองชีวิตของตัวเองเช่นกันนะคะ หนึ่งความรัก หนึ่งปรารถนาดี จะด้วยรักจากใจนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ